ดอกตูมไปตำแจ่วครับ มันคือสิแซ่บ นี่ครับ เห็ดไคดอกงามๆ อู้ งามงามครับ งามดอกนี่ ครับ อ่า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้ทุกคนนะครับ ที่กำลังรับชมตอนเช้านะตอนนี้นะครับ อ่า มื้อนี้ผมก็จะมาเก็บเห็ดครับ มื้อนี้มาแต่เช้าเลยพี่น้อง มาสายบ่ได้ มาสายนี่สิบ่ทันเขาเจ้าอะนะ ก็เลยมาแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวย่างเบิ่งเลยเด้อครับ มันออกบ่บุมื้อนี้ สิพาพี่น้องเขามาเก็บเบิ่งแต่เช้ามืดเลยล่ะ ไฟมาไต่เอาเลยเด้อพี่น้องนี่ พี่น้องพอแล้วครับ ดอกตูมมันครับ เห็ดไข่ นี่ครับ ดอกตูมครับ อืม ดอกตูมแหล่ๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งนี่ แม่นมีกี่น้อยมานำครับนี่ นี่ ข่อยเอาเสียมงัดขึ้นมานี่ นี่ครับ มีกี่หน่อยมันนำครับ ประเดิมครับ ประเดิมด้วยดอกตูมครับ นี่ครับพี่น้องพ้ออีกแล้วครับ ดอกตูมเหมือนกันครับนี่ งามๆเลยนี่ นี่ เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ นี่งัดเลยครับงัดเลย ดอกตูมไปตำแจ่วครับมันคือดีแซ่บ อืมพี่น้องกี่น้อยมันก็มีด้วยนี่ นี่ครับกี่น้อยมัน เดี๋ยว เดี๋ยวสิได้หาใบตองห้องกุนกระตาอยู่พี่น้อง ท่านได้พ้อ ใบตองกรุงไหมเดี๋ยวสิเอาใบตองกรุงอะไรห้อง นะครับย่างต่อครับ นี่ครับพี่น้องพ้ออีกแล้วครับดอกหนึงครับ อ้าวเห็ดไข่พี่น้อง นี่ครับ จะแจ้งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้ปิดไฟแล้วล่ะ มีบ่น้อ อ๋อ นี่ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ <coughs> เห็ดไข่ เอ๊ะ ดอกนี้มันคือจังมันส่งสีร่วงแล้วพี่น้อง มันร่วงแล้วเด้นี่ ร่วงแล้วครับ บ่ได้เลยนี่ เน่าแล้ว อืม เสียดายพี่น้อง มาบ่ทัน มันร่วงก่อน มีอีกบ่น้อ โอ้ นี่ครับพี่น้อง มีอยู่ นี่ ออกอยู่พี่น้อง ออกอยู่ นี่ครับ เห็ดไข่ดอกงามๆนี่ครับ ไปครับย่างต่อครับ เพื่อสิพ้อแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย ย่างจนขาลากคือกันแล้ววะ นี่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกตูม นี่ครับ นี่ครับเห็ดไข่ครับ ดอกตูมครับ นี่ครับพอแล้วครับพี่น้อง เห็ดไข่ครับ ดอกบานมันครับ นี่อยู่ข้างโพ้นเลยพี่น้อง เห็ดไข่ดอกนี่ ดอกกำลังงามๆนี่แม่พี่น้อง อู้ งามงามครับงามดอกนี่ โอ้ยยุ่งกับหลายพี่น้องเอ้ย ดอกครับ เห็ดปวกครับพี่น้อง เอ๊ะสองดอกพี่น้องบ่ คือสิบ่มีหมู่มันดอกตี้เนาะนี่ เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งอีกก่อนครับ เห็ดปวก เห็ดปวกตาบเด้นี่พี่น้อง นี่ เห็ดปวกตาบครับ แม่งหยังวะแม่งตัวดำๆไหม ครับเห็ดปวกตาบ เดี๋ยวเสียมงัดเลยเนาะครับเนาะ ตั้งสิได้ขามันครับขันเอาเสียมงัดมันสิได้ขามันนำเด้ โอ้เสียดายพี่น้องนี่ขามันขาดแล้ว เห็ดปวกตาบครับนี่ เทิงเสียมเทิงมือเลยพี่น้อง นี่ครับเห็ดปวกตาบ คือบ่พ้ออีกบ่ ได้เป็นหมู่ใหญ่ๆสิได้เต็มตาไว้อยู่ดอกพี่น้องพ้อหม้องละดอกสองดอกครับ หาเบิ่งอีกพี่น้องก็เทื่อเผื่อมันมีอีกครับ โอ้ยอิหยังของข้อยอีกแล้วบัดนี้น้ำ ครับเอ่อพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิกลับแล้วเด้อครับเด้อ จั่งใดก็ฝาก ติดตามผมนำแหน่เด้อครับเด้อขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ ครับสวัสดีครับ